วันนี้ครับจากงานประชุม ในวันเสาร์ ที่สาม เดือนเมษายน นะครับ ก็ หลังจากประชุมแล้วก็เอาเวลานะครับมา ไล่วัวอีก นะครับมาเลี้ยงวัว
แดดร้อนๆมะขาม มะขามนี่ คือจะตาแจ้งไงนะ ถามคนที่ทดลองก่อนว่ามันเปรี้ยวหรือมันหวาน มะขามเนี่ย มอก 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 กินไหมเนี่ย อ่ะ หันมาแล้ว กินไหม กินมะขามไหม อ่าเดินหนี เดี๋ยว สงสัยไม่ได้ยิน สงสัยหูตึง มอก ถามใกล้ๆก่อน มอก มอก กินมะขามไหม เนี่ยกินมะขามไหม อ่าสรุป สรุปไม่กิน สรุปมีงอนเอากินไหม มอก อ่า นี่นี่ กินไหมเนี่ย อ่าแสดงไม่หิว อ่า กินไหม เอาเนี่ย อ่า อ่าทำเป็นเองงอน อ่ะกินมะขามไหมเนี่ย มอก กินมะขาม เช็ดฟันไหมเนี่ย อ่านี่อีก กินทั้งเปลือกเลยต้องปอก มันหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว